สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาทุกท่านนะคะมาอยู่ที่งานอวแฟร์แห่งนี้ค่ะ สวทช เรานำ Thailand Tech Show ขนทัพนวัตกรรม มาร่วมจัดแสดงเปิดเป็นตลาดนวัตกรรม เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการนะคะ เข้ามาช็อปและก็ชมนวัตกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจที่เป็นเทรนด์ของอนาคตไปทัวร์บูธของเรากันค่ะ ว่าบูธของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ที่มาร่วมจัดแสดงในวันนี้เนี่ยจาก 33 หน่วยงานเลยทีเดียวแบ่งออกเป็นแปดกลุ่มงานวิจัย ก็จะมีในส่วนของอาหารเครื่องดื่ม เวชสำอาง แล้วก็เวชภัณฑ์ มีเรื่องของการแพทย์ เรื่องของสื่อการเรียนรู้ เรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เกษตร และก็ประมง มีทั้งเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักรและก็เครื่องประดับค่ะ งานค่ะก็จะจัดยาวต่อเนื่องไปถึงวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคมนี้ค่ะใครที่สนใจนะคะ ต้องมาด้วยตัวเองค่ะ มาเปิดโลกทัศน์นวัตกรรมและวิทยาศาสตร์ด้วยกันค่ะ